สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดา แฟมิลี่ เข้าป่าหาหน่อไม้นะคะ จะเอาไปกินที่จำปาดงนะคะ ป่าหน่อไม้เลาะข้างทางนะคะ อยู่ริมไร่ริมสวน แต่ว่าหน่อไม้นะคะ FC โอ้โห นี่ดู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  มีแต่หน่อขาวๆนะเนี่ย นี่ ป๊าด หน่อไม้หน่อขาวๆนี่ ขาวจั๊วะเลย โอ้ อ้าว เดี๋ยวนะ มาขุดหน่อไม้ เอาไปต้ม เอาไปแกงที่จำปาดง อุ้ย มีแต่หน่อขาวๆ นี่ ป๊าด หน่อใหญ่คักแท้พี่น้องเอ้ย นี่ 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 โอ้ย โอ้ย หน่อขาวๆ หน่อนางดินทั้งนั้น อันนี้ก็หน่อนางดินเหมือนกัน ขาวจั๊วะเลย อ้าว มันมาอยู่ทางนี้ นี่ สาธุ
น้ำบ่อยนะ มันจะแก่ โอ้โห โอ้ยเนาะ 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 สองพี่น้องขาวขาวเนาะ ลงตรงนี้เต็งตังแล้วบัดนี้ หน่อขาวๆ หน่อนางดินเนาะ เบิ่งหน่อบ่อึดบ่อยาก นี่แต่หน่อไม้นี่ หน่อไม้ นี่ก็หน่อไม้ หน่อไม้ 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 นี่ก็หน่อไม้ หน่อไม้บ่อึด หน่อไม้บ่อึดเด้อ หน่อไม้ เข้าป่าหน่อไม้หาไปก็ไม่หมด เพราะว่าหน้านี้มันหน้าหน่อไม้เนาะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ ขาวๆ นี่ อุ้ย หาไปก็บ่เบิด ป๊าด หน่อนางดิน ป๊าด ซ้อนสองซ้อนสามพี่น้องเอ้ย หน่อนางดินทั้งนั้น อุ้ย ได้หน่อพลับสอง ขาวๆ อุ้ย เจอแล้วหน่อใหญ่ นี่หน่อใหญ่ กำลังขาวๆ อยู่เลย โอ้ย หน่อขาวจั๊วะเลย กอนี้นะ FC ออกพร้อมกันนะ นี่ สามพี่น้องเลย มีแต่หน่อขาวๆ นี่ แล้วก็นี่ โอ้ย นี่อีก นี่ มีแต่หน่อขาวๆ ทั้งนั้นเลย มา เดี๋ยวเรามาขุดเอาหน่อไม้นะ อุ้ย สี่หน่อ โอ้ย อันนี้ได้ แข็ง เอ้า เอ้า หน่อนี้ทำไมมันแข็ง โอ้ย อุตส่าห์งามๆ โอ้ย มีอีก มีอีก เอ้า โอ้ย อันนี้ก็แข็ง อุตส่าห์ว่างาม อุตส่าห์ว่างาม ดันแข็งซะได้เนาะ อุตส่าห์ว่าหน่อไม้งามๆเนี่ย เจอองุ่นป่านะคะ แต่ว่ามันยังไม่สุกเนาะยังเขียวอยู่ แต่ว่าพวงนี้สุกไปแล้วนะ เหมือนองุ่นไร้เม็ดนะ เหมือนองุ่นไร้เม็ดลูกเล็กๆ แต่ว่าอันนี้มันยังไม่สุกถ้าสุกมันจะเป็นสีม่วง มีแต่พวงดกๆทั้งนั้นนะ เครือหนึ่งนะนี่เครือหนึ่งนะดกมากเลยอันนี้สุกไปแล้ว สุกจนร่วงจะหมดแล้ว องุ่นป่า ส่วนหน่อไม้ก็ อุ้ยเจอแล้วนี่หน่อนางดินเราไม่เอานะหน่อสูงๆนะแล้วเอาหน่อนางดินแปลนหูกระต่ายนี่ นี่ เขาเรียกว่าแปลนปลายหูกระต่ายนะ เสียงยุงนะ เสียงยุงก็ยุงยุง ดินก็ดินดำดำนั่นดูสิไม่มีเม็ดหินเลย อันนี้หน่อขาว หน่อนางดิน อุ้ยโอ้ยน่าเสียดาย สับอ่อนพวกมันหันหน้ามาทางพี่ป๊าดน่าเสียดายสับจนเกือบจะได้ยอดแล้ว มันหันหน้าไปคนละทาง นะมันหันหน้าไปคนละทาง เราก็เอาเสียมไปอีกทางนึง นี่อันนี้ก็หน่อขาวขาว หน่อไม้นี่เป็นหน่อขาวๆนี่เป็นหน่อนางดินทั้งนั้นเลย อุ้ยน่าเสียดาย น่าเสียดายอุ้ยยุงก็หลายนะพี่น้องเนาะอุ้ยยุงก็หลายตรงนี้หาแต่หน่อขาวๆมัน หาแต่หน่อขาวๆหวานๆที่ได้เต็มกระสอบปุ๋ยแล้วนี่ หน่อไม้นะสองซบลบอยู่ หน่อไม้เนาะ แต่ว่าเราเอาแต่หน่อขาวๆนะ เอาแต่หน่อขาวๆมันนี่ ปลาอ่อนๆทั้งนั้นหน่อนี่ทั้งหน่อใหญ่พี่น้อง หน่อใหญ่กระโดด หน่อไม้เนาะ อันนี้กำลังแปลนปลายหูกระต่ายอยู่พี่น้องเอ้ยแดงย่องๆอยู่นี่ ขุดลงไปดินกระดำดำปลูกหยังก็งามเนาะอยากได้เด้ดินดำ ดินดำดินภูเขานี่ปลูกเขาเลยก็งาม หน่อไม้หน่อขาวๆหน่อขาวๆนี่ เป็นตาสะอ่อนหน่อไม้พี่น้องเอ้ย นี่แต่หน่อขาวๆ นี่แต่หน่อขาวๆหน่อเขียวๆกับอึดบ่อยากตั้งสลบอยู่ แต่ไม่เอา หาเอาหน่อนางดิน หน่อเขียวๆตั้งสลบไม่เอา เอาแต่หน่อนางดินก็พอ มาหาหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ หน่อไม้ ขุดเอา อุ้ยซ้อนกันสองสามพุ ซ้อนกันสองสาม เอ้า สับบ่เข้าบ่ หนังเหนียวบ่ โอ้ย หนังเหนียวจัง สับบ่เข้า แฮงขุดแฮงออกเลย หน่อไม้ แฮงขุดแฮงออก แฮงขุดแฮงออก หน่อไม้ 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 นี่ มีแต่อันขาวๆ เนาะ หน่อไม้มีแต่อันขาวๆ เลยพี่น้องเอ้ย ไปไสก็มีแต่หน่อไม้ เจอหน่อไม้ มันขุดแฮงออก หนึ่งหน่อ อันนี้ก็หน่อไม้ โอ้ย สองหน่อ อันนี้ก็หน่อไม้ สามหน่อ สี่หน่อ โอ้ย แต่ละกอออกเยอะแท้ๆ หน่อไม้ หน่อไม้ทั้งนั้นเลย อันนี้ก็หน่อไม้ แบบนี้นะ ต้มกะหวาน แกงกะหวานเนาะ ต้มกะหวาน แกงกะหวาน เห็นบ่ แต่ละกอเนี่ย มีแต่หน่อขาวๆ ทั้งนั้นเลย มาเจอเห็ดนั่นนี่ อุ้ย แต่ว่ามันเฒ่าแล้วนะพี่น้องเนาะ เห็ดอันนี้นะ แต่มันบ่เฒ่านะ แกงกะแซ่บ หมกกะแซ่บ เขาเอิ้นว่าเห็ดหนวดเนาะ โอ้ย เสียดายแต่มันเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย แกงกะแซ่บได้นี่ หอมกะหอม เห็ดอันนี้นะ มันชอบออกอยู่ในกอหน่อไม้เนาะ เห็ดหนวด หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆ นี่ เบิ่งแน่ หน่อใหญ่ๆ ขาวๆ ป๊าด ตั้งสับลบอยู่พี่น้อง หน่อไม้ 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 โอ้ งามกะงามกะด้อเนาะ โอ้ โอ้ ขาวกะขาวกะด้อ โอ้ย สะออนหน่อไม้เด้ สับกองไว้ กองไว้พี่น้อง สับกองไว้ กองไว้ ป๊าด มีแต่หน่อไม้ สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย มีแต่หน่อนางดินทั้งนั้นเลย มีแต่หน่อขาวๆ มีแต่หน่อขาวๆ เกิดมาก็ขาวจั๊วะเลยนะ ดูหน่อนี้ใหญ่กว่าหมู่ ป๊าด หน่อใหญ่แท้ สับหน่อไม้หน่อใหญ่ก็ได้พี่น้องเด้อ หน่อใหญ่ก็ได้ หน่อใหญ่ก็ได้ก็ได้ หน่อใหญ่พิลึก ยังเหลืออีกหนึ่งหน่อ ยังเหลืออีกหนึ่งหน่อ หน่อขาวๆใหญ่ๆ จุ๊ๆ ขุดหาอีกก่อนเด้อ มาขุดแล้วเมื่อย หน่อนี้ก็ใหญ่ หน่อนี้ก็ใหญ่ ถ้าแม่มันใหญ่ หน่อมันก็ใหญ่เนาะ เรามาหาแม่มันดูสิ แม่นี้เป็นไง โอ้โห นี่ไงเจอแล้ว หน่อใหญ่อีหลี หน่อนี้ก็ใหญ่ ถ้าลำมันใหญ่นะ หน่อมันก็ใหญ่นะ หน่อมันก็ใหญ่ สับออกมานี่ขาวจั๊วะเลย นั่นเป็นหน่อนางดิน หน่อนี้ล่ะ หน่อนี้เอาแคบเกินไป อุ้ย หน่อนั่นเป็นไงพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง หน่อนี้ก็ไม่เอา มันเขียว มาเอาหน่อนี้ดีกว่า นี่ อุ้ย สับหน่อไม้นะพี่น้อง โอ้ ขาวๆกระดอ หน่อใหญ่กระดอ โอ้ โอ้ย หน่อใหญ่ๆขาวๆแท้ โอ้ หน่อไม้ทั้งเบิด นี่ก็หน่อไม้ บ่อึดแต่หน่อไม้เนาะ ไปละ เสียไปเบิดบ่นี่ เสียไปเบิดบ่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ หน่อไม้สะออนบ่พี่น้อง สะออนบ่ มีแต่หน่อใหญ่ๆ มีแต่หน่อใหญ่ๆ ลงไปนี่สิ ลงไปได้เปล่า โอ้โห รกจังเลย รกมาก โอ้ย มองไปทางไหนก็มีแต่หินเนาะ ไม่ไปดีกว่า ถอยดีกว่า เนาะ ถอยดีกว่า ดูสิ รกก็รก มืดก็มืด ไป กลับขึ้นไปดีกว่า โอ้ย กลัวแม่ต่อแม่แตน รกก็รก กลัวก็กลัว ไปไม่เอา หน่อนี้ก็ขาวขาว นี่ หน่อนี้ก็ขาวด้วยนี่ นี่ กำลังแปลงสายตุ๊ปุ๊ติ๊ปิ๊อยู่ พอแล้ว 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 ไปไม่หมด โอ้ย เนาะ ไปไม่หมด เอฟซี ดูสิ มีแต่หน่อขาวๆ ใหญ่ๆ อุ้มเอาวันนี้